ปกติแล้วการติดตั้ง Google Analytics โฟร์ ที่ Google Tag Manager คุณจะต้องเลือก Tag Type Google Analytics GA โฟร์ Configuration แต่ปัจจุบัน Tag Type นี้ได้หายไปแล้วนะครับ ซึ่ง Google ได้ใช้ Tag Type ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Google Tag มาแทนที่ตัว GA โฟร์ Configuration ซึ่งเราก็สามารถใช้ Google Tag นี้แทนตัวเดิมได้เลย ถ้าเรากลับไปดูของเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นแท็ก GA โฟร์ Configuration นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น Google Tag แล้ว แล้วก็ช่องนี้นะครับ มันจะมีให้กรอก Measurement ไอ ดี นะครับ แต่ตรงนี้ให้กรอกเป็น Tag ไอ ดี ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกันนะครับ มันก็คือตัว Measurement ไอ ดี ตรงนี้นี่เองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ Copy ตัว Measurement ไอ ดี มาวางที่ Tag ไอ ดี ได้เลย หลังจากนั้นเราก็เลือก Trigger นะครับ ในที่นี้ให้เราเลือก Initialization แล้วเราก็ตั้งชื่อ Tag ครับ แล้วก็กด Save เสร็จแล้วเราลองกด Preview ดูครับ กด Connect จะเห็นว่าแท็กก็ทำงานแล้วนะครับ โดยที่ทำงานอยู่ที่ตัว Initialization นะครับ เราก็ไปที่ Google Analytics โอเคครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นตัว Event มานะครับ แสดงว่าเราก็ติดตั้งตัว Google Analytics ที่ Google Tag Manager เรียบร้อยแล้วครับ สรุปก็คือตอนนี้ Google ได้เปลี่ยนแปลงการใช้ Tag Type จาก GA โฟร์ Configuration มาเป็น Google Tag แล้วนะครับ ถ้าใครหาตัว GA โฟร์ Config ไม่เจอก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ใช้ Google Tag แทนได้เลยครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่เห็น Google Tag นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทาง Google ก็จะทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้ใช้ครับ